สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเหล่า Cookie Run ก็เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว RPG ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ก็เพิ่งออกมานะครับบน store ไทย เปิดให้บริการบน store ไทยเรียบร้อยแล้ว รวมถึงเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เป็นเกม Cookie Run มีตัวละครที่น่ารักน่ารักนะครับ กลับมาครั้งนี้นะครับ กลับมาเพื่อปกป้องอาณาจักรที่แสนน่ารักนะครับ มีเนื้อเรื่องให้เราอ่าน มี gameplay ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็ไม่พูดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันนะครับ เข้ามาถึงจะมีในส่วนของ tutorial ให้ทั้งหมด รวมถึงเนื้อเรื่องนะครับ ก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องได้ แล้วก็เราจะได้ตั้งชื่อนะครับ รวมถึงได้เข้ามาในหมู่บ้านด้วย ก็หมู่บ้านที่เราสามารถสร้างเองได้ แล้วก็เคลื่อนที่ตัวละครได้นะครับ ก็จะมีพวกทรัพยากรให้เราเก็บด้วย จะเป็นพวกไม้อะไรแบบเนี้ย เออ ให้เราไปเก็บได้นะครับ ก็คือการกำจัดนั่นเองไอตัวละครที่จะเอามากำจัดนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่เราไปสุ่มมา หรือว่าเราเปิดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการเก็บทรัพยากรได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไอพวกทรัพยากรตรงนี้นะครับ เราสามารถมาสร้างของได้ ก็คือจะเป็นการสร้างบ้านนั่นเอง การใช้เหรียญสร้างบ้านรวมถึงการใช้ทรัพยากรที่เราต้องเก็บด้วยนะครับ อย่างเช่นเราอยากสร้างอันนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องหาวัสดุนะครับในการก่อสร้างด้วย แล้วก็จะบอกเวลาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นไม้อะไรพวกนี้ ไม้ก็หาได้ตามพื้นตรงนี้เลย ก็จะมีแบบพวกพื้นนะครับ ให้เรากดกำจัดไป เสร็จแล้วเราก็จะได้ไม้มารวมถึงเป็น อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ก็มี อี เอ็กซ์ พี ที่อยู่ทางด้านซ้ายบน แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้าง การตั้งค่าสิ่งแวดล้อมนะครับ เกมนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ถึง หกสิบ เฟรม สามารถเปิดปิด skill ได้นะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของ skill นั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์เสียงนะครับ แล้วก็จะมีเพลงประกอบหรือว่าเสียงพูดนะครับ จะมีเรื่องของการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนทั่วไป การแจ้งเตือนประกาศกิจกรรมอะไรพวกนี้ รวมถึงภาษานะครับ ก็เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือนะครับ ก็จะสามารถกดได้ง่าย รวมถึงใครเล่นใน Emulator นะครับ เขาก็เซตปุ่มมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมใช้ BlueStacks ในการเล่นนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของปุ่มที่เขาเซตมาให้โดยที่ไม่ต้องไปเซตเองแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลย ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ play การต่อสู้นะครับ มีการสำรวจโลก มีประกาศจับวันนี้ มี Kingdom Arena มีประชันกิลด์ด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้ประชันกิลด์แต่ถ้าเกิดใครอยากปลดล็อกในส่วนของระบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นสำรวจโลกได้ ซึ่งสำรวจโลกก็จะมีแบบเป็น หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสาม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นให้ได้ สาม ดาวเนาะ ถ้าเกิดได้ครบนะครับ ก็คือ สามสิบเก้า เราจะได้รับเพชรถึง เจ็ดร้อย ห้าร้อย สามร้อย นะครับ ไอเพชรพวกนี้ก็สามารถเอาไปสุ่มของได้ ถ้าเกิดใครทำ tutorial นะครับ มันจะมีให้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งผมเปิดได้เป็นตัว Epic มา แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ จะเป็นตัว Epic ที่แบบ อ่า เป็นสีแดงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหน ก็สามารถสุ่มได้นะครับ สามร้อย แล้วก็ สิบ ครั้งนะครับ สามพัน ก็คือจะมีแบบการเพิ่มอัตราด้วย ถ้าเกิดใครสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ ก็จะมีของขวัญฟรีรายวัน อันนี้ก็สามารถกดรับของได้ เป็นพวกค่าประสบการณ์นะครับ ที่เราจะได้มา แล้วก็การสุ่มคุกกี้ขั้นสูง อันนี้ก็ อ่า ผมเปิดได้ไอ้ตัวเป็นตัวไฟไฟอะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าอาณาจักรไปดู ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ นี่ ผมสุ่มได้ตัวนี้มานะครับ นี่
빡빡하게 현상금 오르는 소리가 들 린다.
นี่นี่นี่ผมสุ่มได้ตัวนี้มาเป็นตัว Epic นะครับเป็นคุกกี้รสซอสพริก
매운맛 을 보게 될 거야.
ซึ่งจะบอกพลังชีวิต พลังโจมตี พลังป้องกัน อัตราคิ อะไรพวกนี้ รวมถึงมี skill อื่นๆด้วยนะครับ ที่สามารถเลื่อนระดับคุกกี้ได้ ก็สามารถเลื่อนได้ถ้าเกิดเรามีเงินนะ ก็เลื่อนระดับไปนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้หินวิญญาณด้วย ก็คือในการเลื่อนขั้นนั่นเอง ก็จะมีแบบไอหินแบบเนี้ยเออเป็นชิ้นส่วนนะครับที่จะใช้ในการอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
또 있다. 나 보다 잼산 녀석 은 없을 걸?
ก็ระบบนะครับ ทางด้านบนจะมีในส่วนของ Energy ด้วย ก็จะมี Energy นะครับ มีเหรียญที่ใช้ในการอัปเกรดต่างๆ แล้วก็รวมถึงเพชรจะเป็นเงิน cash ก็ประมาณนี้ rate ก็ สามสิบห้า บาทนะครับ ได้ หนึ่งร้อย แล้วก็การเติมเงินครั้งแรกเนี่ยก็จะบวกด้วย ก็คือ หนึ่งร้อย บวก สี่สิบ อะไรประมาณนี้ ถ้าเติม อ่า สามร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ได้ หนึ่งพัน ก็บวกไป สี่ร้อย นะครับ รวมถึงไอ้เพชรเนี่ยสามารถเอามาแลกในส่วนของเหรียญได้ด้วยนะครับ ก็จะมีแบบ Kingdom Pass ด้วย ถ้าเกิดใครเติม Season Pass นะครับ อย่างเกมที่หลายๆเกมมีณตอนนี้นะครับ ก็คือแบบเป็นซีซั่นนะครับ ซึ่งจะได้รับของพิเศษมากมาย อาจจะมีพวกบ้านสวน มีพวกอะไรเพชรแจกให้นะครับ ก็เพียงเปิดใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีแพ็กเกจเรื่องของการอัปเกรด มีแพ็กเกจรายเดือน แพ็กเกจเล่นเพลิน ก็รับฟรีได้ด้วยนะ ก็ได้ สามสิบ เพชรเนี่ย เรื่องของการรับฟรี ก็มีพวกแพ็กเกจนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แพ็กเกจเติบโต สามารถเอ่อเข้ามาดูได้กันตรงนี้เลย ซึ่งค่อนข้างดีเลย ถ้าเกิดมีแบบแพ็กเกจอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้เราสุ่มของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละคร ตัวละครเราก็จะบอกอ่าในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี สามารถเปลี่ยนชื่อหรือว่าตั้งชื่อได้ แล้วก็จะมีเรื่องของอวตารนะครับ ที่ให้เราปรับเปลี่ยนตรงนี้ นี่ผมใช้เป็นตัวนี้ไป ก็จะมีของตกแต่งนะครับ ที่เราสามารถสร้างได้ก็ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มันจะมีพวกปราสาทที่แบบอ่าถึงเลเวลสิบ ปราสาทคุกกี้เลเวลเก้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ ก็สร้างแล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถสร้างบ้านคุกกี้ สร้างโรงตีเหล็ก สร้างบ้านช่างไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากสร้างเราก็สร้างไปเห็นปะ ก็สามารถเลือกสร้างบ้านช่างไม้ได้นะครับ ก็นี่เลย กดสร้างไปนะครับ จะมีระยะเวลาของการสร้างด้วยนะครับ ก็คือการสร้างเนี่ยใช้เวลาสิบวิอะไรประมาณนี้ อันนี้รอเขาสร้างไปนะครับ จะมีคนงาน อ่า นี่ไง เราสามารถปรับหรือว่าแก้ไขได้นะครับ โดยการกดตรงนี้ แล้วก็จะมีพื้นขอบหญ้า มีหญ้า มีพื้นน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ เสร็จแล้วเราก็ได้มาแล้ว อันนี้เป็นโรงไม้นะครับ ซึ่งจะสามารถผลิตไม้ หรือว่าซื้อไม้ตรงนี้ได้ นี่ สามสิบ อ่า สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถมาตีไม้ได้ตรงนี้นะครับ มันจะมี quest ที่อยู่ทางด้านขวาให้เราทำด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาดู อันนี้เคลียร์หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ป่าต้นเค้กโล ก็ไปลุยกันเลย อันนี้มีสำรวจโลกนะครับ ก็เป็นหนึ่งขีดหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการเตรียมพร้อม ครั้งแรกจะได้ยี่สิบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสองดาวได้สามสิบ แล้วก็จะเป็นสามดาวได้ห้าสิบนะครับ ก็เตรียมพร้อมมีตัวละครนะครับ ที่เราสามารถเอาไปได้ อ่ะเราลุยเลย เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าทีม ก็คือเราสามารถนำตัวละครเราเนี่ยลงทีมได้นะครับ ก็จะมีแบบทีมแนะนำอะไรพวกนี้ ก็ลุยกันเลย ในการต่อสู้นะครับ ก็จะใช้ Energy นะครับ ก็คือเป็นหัวใจแล้วก็จะมีรูปกระดูกแบบนี้ มันไม่ใช่หัวใจมันเหมือนเป็นเนื้อที่มีกระดูกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ศัตรูที่เราจะได้พบนะครับ เขาก็จะบอก รวมถึงพลังการต่อสู้เขาก็จะบอกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปลุยกันเลย อันนี้เข้ามาแล้ว
케이크 들게.
ในการพูดนะครับ ไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เป็นภาษาอื่น แต่เรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
거기서!
หนีไปอีกแล้ว ลุย แล้วก็มีเรื่องของการใช้ skill นะครับ อ่า เราสามารถกดใช้ skill ได้ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ จะมี skill ให้เราใช้ แต่ตอนนี้ตัวละครเรายังไม่ครบนะครับ
번개여!
อ่า อันนี้กดใช้ไป
이번 건 좀 매울
ลองใช้ skill นี้ดู อุ้ยโหดอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตัว epic นะครับ ไม่รู้ว่าสุ่ม น่าจะสุ่มได้กันทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่ามันฟลุกหรือเปล่านะ ที่ผมได้ตัว epic มานะครับ หรือว่าคนอื่นอาจจะได้เป็นตัว epic อื่นๆก็ได้นะครับ เป็นอสุรกายยักษ์ อันนี้เป็นบอสแล้วนะครับ อ่า กดใช้ skill ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอยากได้ฮิวมาในตี้อ่ะ สักตัวหนึ่งนะครับ น่าจะมีฮิวในตี้สักหนึ่งคนที่จะแบบ อ่า รอฮิวให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครในการต่อสู้นะครับ ตัวละครเนี่ยจะได้รับเลเวลด้วย ก็คือจะมีเลเวลขึ้นนะครับ รวมถึง อ่า ได้รับเพชรด้วย อ่า เข้ามาถึง stage หนึ่งขีดสองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า อีกหนึ่งด่านนะครับ ที่ให้เรากดก็คือเป็นสไลด์เนาะ นี่ ก็สามารถกดกระโดดได้นะครับ โดยการกดด้านข้าง ก็จะมีแบบสไลด์ แล้วก็จะเป็นกระโดด อาจจะมีแบบสไลด์ด้วยกระโดดด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไปกดสไลด์อย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้แบบกดปุ่มกระโดดเลย อันนี้เดี๋ยวใช้พลังโจมตี ซึ่งในการโจมตีก็จะมี cooldown ด้วยนะครับ แต่ผมว่าไอ้ตัวที่ผมได้มาค่อนข้างโหดนะ น่าจะเป็นแบบ อ่า พวกแบบตัวแรงมากๆเลย ดูดิ คือเป็นตัวที่สามารถไปกำจัดด้านหลังได้นะครับ ก่อนนี้เดี๋ยวลุยกันไปเลย นี่มีวิ่งไว โอ้โห ยังโหด อ่ะ ตีไปเลย ใช้ skill ไปเลยนะครับ อย่างงก skill อย่างงก skill ในช่วงแรกๆ ก็ต้องแบบใช้นิดนึง อันนี้เป็นสายเวทนะครับ แล้วก็น่าจะถึงบอส เฮ้ย ชิวๆ หนีไปให้พ้น เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราจะได้ตัวละครตัวนี้เหรอ เป็นคุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สาม
귀족 집안 출신이니?
น่ารักดี
어, 아, 아, 아야야, 아, 어, 물면
ก็เรามาแล้ว
저기 있다! 케이크 들깨를 찾았어!
เจ้าตูบเค้ก
귀여운 강아지야!
ลุยเลย ก็ชนะไปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เป็นคุกกี้คัสตาร์ดรุ่นที่สามนะครับ เป็นตัวละครแบบ rare นะครับ ก็จะได้เข้ามาอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นครั้งแรกที่จะได้ตัวละครฟรีนะครับ รวมถึงจะได้เพชรด้วย เพชรนี่ก็รู้สึกว่าแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ในช่วงแรกๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีเรื่องของระบบอื่นๆที่เปิดขึ้นมานะครับ อย่างเช่นเป็นคุกกี้ของฉัน ก็สามารถอัพเวลในส่วนของตัวคุกกี้ได้นะครับ ก็คือใช้ อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ย ก็คือที่เราไปเก็บมานะครับ ใช้ในการอัพเลเวล ก็จะมีแบบอัพเลเวลขึ้นไปเลย ทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีพลังต่อสู้มากยิ่งขึ้นนะครับ เขาก็จะสอนให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของ tutorial ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของอ่าของรางวัลที่เขาจะแจกมานะครับ ก็จะเป็นอยู่ในจดหมาย หมาย โอ้โห จดหมาย ได้รับเพชรด้วยนะครับ สามพัน เลย แล้วรวมถึงได้ตัวละครนะครับ เป็นคุกกี้ cover นะครับ ก็ค่อนข้างน่ารักเลย แล้วก็ได้รับเพชรด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปปิดกันนะครับ ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ ก็คือจะเป็นเกมที่น่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นเกมแนว อ่า RPG เรื่องของการต่อสู้ เป็นเรื่องของการสุ่มตัวละคร มี season pass ให้เราเติมนะครับ มีเรื่องของการสร้างบ้าน หรือว่าสร้างตัวละคร อัปเกรดตัวละครอะไรพวกนี้เนาะ มีเงินให้เราค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสร้างอะไรก็สามารถสร้างได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาปิดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องของการสุ่มนั่นเอง อันนี้ อ่า คุกกี้ระดับสูงกับคุกกี้พิเศษนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับ จะมีสุ่มคุกกี้ระดับสูง แล้วก็จะมี rate ในส่วนของคุกกี้ที่จะได้รับด้วย นี่นี่นี่ผมได้ตัวนี้มานะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราได้มาเฉยเลย ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ศูนย์เลยนะ แล้วก็จะมีแบบ epic ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ อ่า ตัวละคร rare มีตัวละคร common นะครับ เป็นธรรมดาเลย แล้วก็จะมีคุกกี้พิเศษ ซึ่งการเปิด สิบ ครั้งนะครับ จะเพิ่มอัตรารายละเอียดอัตราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีแบบคุกกี้ระดับสูง อันนี้ก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรนะ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดกาชานะครับ หรือว่าการสุ่มเราจะได้เป็นเหรียญ M มานะครับ ซึ่งใช้ในการซื้อไอ้พวกแบบ อ่า ชิ้นส่วนนะครับ ที่จะใช้ในการอัปเกรด เดี๋ยวเราไปสุ่มคุกกี้พิเศษกัน สิบ ครั้ง สามพัน ลุยเลย อ่า จะได้อะไร เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ปึ้ม ขอให้ได้ ขอให้โดน เป็นคุกกี้ระดับสูงหรือเปล่า โอ้โห อันนี้เป็นแรนะครับ เป็นสายป้องกัน ตัวที่สอง เป็นวิญญาณคุกกี้ โอ้โห เป็นหินวิญญาณ ยังไม่ได้ตัวละครเลย โอ้โห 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 แห้งจัด นี่ได้แล้วเนี่ย โอ้โห แห้งจัด เป็นหิน อันนี้ได้ตัวละครแน่นอน เป็นตัวคอมมอนนะครับ ค่อนข้างแย่เลย อันนี้เป็นของแรนะครับ เป็นคุกกี้รสเชอร์รี่ สายระเบิด อันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ก็ เออ สิบครั้งถึงว่าจะเพิ่ม แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ถึงจะมีการเพิ่มอัตรา แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม epic นะครับ แต่สิ่งที่ผมได้มามันคือเป็นตัวแบบตัว epic ไง ในตู้นี้ก็คือเป็นแบบ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ เลยนะครับ ที่ผมได้เป็นตัวคุกกี้รสซอสพริกมาที่เขาให้สุ่มฟรีนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่เราได้รับมานะครับ มันจะเดินอยู่บนพื้นที่บ้านเราแบบนี้ ก็จะมีแบบแบบเนี้ย เราสามารถกดย้ายได้นะ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้หรือว่าให้มันเดินตรงไหนก็ได้นะครับ เป็นเกมที่น่ารักน่ารัก ซึ่งสามารถเก็บทรัพยากรได้ มีเพชรแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถสุ่มตัวละครแล้วก็ไปต่อสู้กับพวก monster เพื่อที่จะผ่านด่านแล้วก็ปลดล็อกในส่วนของระบบอื่นๆต่อไป สำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ในบน store ไทยเรียบร้อยแล้ว ก็คือทั้งสอง store เลย เป็นภาษาไทยด้วย หรือว่าใต้ description ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ